Surprise, motherfucker.
ตัวอะไรครับ ชัตเตอร์กดติด เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่มิดแน่นอนอย่างนี้น่าจะเป็นพวก พวกเขียวๆ กำลังทุบซอมบี้นั่นแหละกำลังเชียร์มวยอ้าวทีเดียวตายด้วยสูตรยอด สวดยอดไปเลยรอบเพะ <laughs> ลวกเพะผมขอติดตามลวกเพะได้ไหม แล้วจะฆ่าลวกเพะเพื่อเอาของหน่อยอุ๊ยมันปาระเบิดด้วย เฮ้ย เจ๊ลืมดูกระสุนโอ้ดงตีนเดี๋ยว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 ใจเย็น อือหือ กว่าจะควักปืนมาแต่แต่ปืนนี่ กดตั้งนานแล้วเนี่ย เออมาลูกซองก็ได้ลูกซองเนี่ยแรง อาวุธลับของเรา มา save ก่อน <laughs> เดินไปต้อง save ไปกลัวแม่ง bug เอ้ยระเบิด อือ จังหนัดเลย ฉีดโอ้ยไอไอหมาพันล็อกไวเลอร์ไม่ใช่ดิหมาพันกายพันอ่างงไหม ยิง <laughs> ยิงหัวแตกเลยโหดมากลูกซอง ก็แน่สิอุ้ยระเบิดอีกแล้ว อุ้ยตรงนี้ชุดเกราะเลยอุ้ย เอาดิ แกกับข้าใครจะตายก่อนอ่าไม่ต้องพูดถึงครับ ตัดสินกันได้แล้วระเบิด มา อะไรอะไรทุบอกอืประกาศอยู่นิ่งๆดิยิงหัวหน่อยนั่นแหละทำไมนัดนึงไม่ตายวะ มันทอกเก็บโอเคไป เพลงระทึกระทึกมาก หมดแล้ว เออมี <laughs> ทำไมใครใครทำเจ้าอย่างนี้ ใครลุมสกรรมเจ้าเอ้ย หมาเห่าตรงไหน ตรงไหนวะ ไอหมาเราอะ หมาอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่เห่าทำไมครับ หมาเห่าแสดงว่ามีของ ไอ้นี่เหรอคนแล้วไปหาต่อเหอะ หมานี่ก็มีประโยชน์นะมันจะเห่าตอนที่ว่าเวลามันเจอของมันก็มันจะคาบของมาให้เราด้วย นะครับหรือไม่ก็เตือน นะครับหรือป้องกันเราได้เช่นแบบว่ามันอาจจะแอบมาตุยหลังเราไง พวกสัตว์ประหลาดหรือว่าพวกคนกลายพันธุ์เพราะอะไรประมาณนี้ เฮ้ยเสียงอะไรครับ เสียงแมงกุจี ยิงกับสไนบ้าหรือเปล่า เปลี่ยนปืนเออปืนนี้ก็ได้ <laughs> ยิงยากเฮ้ยจิ้มแม่งแล้วอุ้ยอ้อย หมาช่วยหน่อยนั่นแหละ หมาช่วยงับทีหนึ่ง เฮ้ยนี่เปล่า ถ้าทางจะมีแนวโน้มว่าจะใช่ หรือเปล่าไม่รู้อ่าเปิดไฟดีกว่าอู้สว่างโคตร เปิดทีนี้เห็นหมดอ่ะ อืมรูท เฮ้ยไอ้ บัตรแพ็ก ถุงเลือด อ่า หลังนี้หรือเปล่า มีถุงเลือดก็น่าจะเข้าใกล้โรงพยาบาลแล้วแหละ เฮ้ยในนี้อาจจะมีรับลมคมใน เยดหุ่นเจออีกแล้วครับท่านอุ้ย แมง กุจี เจอหุ่นอีกแล้วโอ้ จะโชคดีเลยป่านนี้เจอหุ่นพาละตัวเลยเหรอ อ๋อโอเคงับไปดีมากไอ้ลูกศิษย์ <laughs> จะเป็นลูกศิษย์ข้า จัดไป นี่สวมใส่ เจออีกแล้ว <laughs> อุยดวงดีอะเนี่ย ฟิวชั่น สืบแต่รู้สึกจะไม่มีหมวกแฮะ ไม่เป็นไรครับเรื่องเล็กแค่เจอชุดนี้ก็ถือว่าสบายใจ แถมมีคอตั้งสิบเก้าคอ ใช้ได้ยันชาติหน้าเลยแหละ ใช้ได้ยันลูกบวชอ่ะ เออ ต่อไปก็นี่ไงตรงนี้มีไฟอยู่เป็นเมืองด้วย น่าจะ มีคนหรือ ตัวอะไร ยิงก่อน แล้วค่อยถาม แครอทเฮ้ยปืนอะไรอ่ะ ความแรงยี่สิบสามไม่เอาครับ ไม่เอาแครอท ดีมา รู้สึกทำไมมันใส่ชุดแล้วมันดูหนักๆขึ้นฮึบ โว้ นี่แล้วก็ อ่ะนี่ซ้ำซ้ำ กันชัวร์ ปังเอานัดเดียวก็ตายนี่ว่ะ โอเค เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ เฮ้ยใครตกมาตู บังอาจเจ้าลิบังอาจ ปังโดนด้วย กับปืนพกแล้วแม่นกับปืนกลแล้วไม่แม่น เอ้ย เออ เออ ยิงยากเหลือเกิน อืมตรงไหนอีก อ๋อนี่ฟึบ เฮดช็อตอุ้ยนัดเดียวไม่ตาย นี่มันระดับ big boss แมลง big boss อ่ะงั้นสองนัดล่ะดี ไม่โดนเลยเหรอระยะเผาขนจะทิ่มตาตายเนี่ย โอ้ย เฮ้ยเออ หมาช่วยชะลอหน่อย กูลืมดูเลือดอีกแล้ว ผมว่านะครับการที่เราใส่หุ่นยนต์เนี่ยมันจะทำให้เรา เกิดการชะล่าใจ นะ แล้วก็เราก็จะทำในสิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือบูแหลกแล้วคิดว่าตัวเองเทพลืมดูเลือด อ่าคราวนี้จะไม่พลาดแล้ว คราวนี้จะตั้งใจดูเลือดก่อนเพื่อนเลย คือมันลืมดูเลือดตลอดเลยอะนะ มีปืนอะไรที่มันดีๆบ้างไหมเนี่ย อาร์ พี จี อาร์ พี จี พาไปเอ้ยพามาตอนไหนวะ สามสิบห้านัดด้วย คันเทพ ดีและเก็บไว้ ไม่ใช่บอมบายยี่แม่งเลยพีชีพ อ่ะเซฟตรงนี้แหละมา ไหน ฟึบตัวนี้เออ เออ เออ มีหลุม มีหลุมล่วงเอ้ยกุญแจ กุญแจห้องนี้ชัวร์เลย กุญแจออกครับผม เพื่ออะไรเนี่ย เออ ทางนี้ก็ได้กลับมาทางเก่า อย่าทำมาค่ะ มันมีหลุมตรงนี้ นี่แหละบิ๊กบอสฟึบ เล็งนี่เลยปังปังโอ้เพิ่มเลือดเองด้วยไอเวน เวนเอ้ย ไอ้ ไอ้แต่ว่าก็ยังกากอยู่ โอเค โอ้ ตอนนี้มีของไหม มีแมลงแล้วก็โฟลเดอร์โฟลเดอร์นี่เยอะไปไหน ปึ๊บ นี่ล่ะ นี่ก็โฟลเดอร์อีกแล้วแหละ ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยผมอยากให้ช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเช้าเอ้ยนี่มันต้อง hack โอเคไหนๆก็ไหนๆนะได้สอนการ hack ไปเลย save ก่อน <laughs> มาถอยสิเฮ้ย ข้างในนี้ผมว่าอาจจะมีกล่องยาที่แบบโคตรเยอะเลยก็เป็นได้ ต้อง hack เข้าไปก่อน ซึ่งการ hack แต่ละครั้งเนี่ยบางมันอาจจะต้อง up skill มาก่อนนะครับหรือว่าบางอันนี่อาจจะไม่ต้อง up เลย นะครับก็คือ hack ได้เลยอ่ะ นะครับแต่ส่วนใหญ่จะต้อง ใช้ skill นะ ซึ่งการ hack เนี่ยก็คือ เอ่อให้เราเนี่ยสุ่มเลือกคำนะครับสุ่มเลือกคำทั้งหมดเนี่ยก็มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มีสิบห้าคำนะครับแล้วก็ให้เราสุ่มมาก่อนนะครับสักคำนะครับอย่างเช่น เอ่อ harder อ้าว <laughs> ตัวสุ่มถูกเลยเหรอ ไอ้ฟุกครับบอกเลยฟุกมาก <laughs> ถูกเฉย โอ้โอเคเออช่างมันงั้นเปิดประตูเลย <laughs> โอ้โคตรขำ กะจะแนะนำอะไรสักหน่อย เอ้ยไม่บั๊กเว้ย เพราะส่วนใหญ่เนี่ยหลังจากแฮกเสร็จแล้วมันจะบั๊กนะมันจะบั๊กบ่อยมาก โอเคตรงนี้ก็มีเครื่องให้แฮกอีกเยี่ยมที่สอนเลย เออกล่องนี่เข็มเพียบ พยาบาลเพียบ มาเจออะไรอีกล่ะ แป๊บหนึ่ง รีบไปไหน หนังสือ โอเคโอเคโอเคมันเห่าจังเฮ้ยถุงเลือดโอ้โหบานเบอะ ไหนวะครับน้ำเมสซี่ เห็ดเหรอ อ๋อชี้เห็ดไม่เอา นี่จะให้เจ้าของตายเหรอเนี่ยกินเห็ดพิษ มา แฮกกันเลย save ก่อน <laughs> ต้อง save ทุกๆครั้งหลังจากเอ้ยก่อนแฮกนะครับ โอเคมันจะมี ส่วนเครื่องนี้จะมีหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามมีสิบสามตัว นะให้เราสุ่มอีกหนึ่งครับ <laughs> อย่าอย่าเจือกตูอีกนะ เอ่อ Excel แล้วกัน โอเคดีมากอันนี้ก็คือ เอ่อ lightness ก็คือไม่มีตัวที่ถูกเลยนะครับศูนย์ตัว อืมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดๆใช่ป่ะจริงๆแล้วมันจะมีอยู่สี่จุดนะครับก็คือเราจะสามารถ ทายผิดได้แค่สี่ครั้ง นะตอนนี้ผมทายผิดไปครั้งหนึ่งแล้ว โอเคก็เหลืออีกสามครั้ง งั้น Tower ล่ะ Tower ก็ไม่มีคำถูกเลยนะครับเช่น T O W E R นะครับไม่มีคำถูกเลย อืม เอ๊ถูก แต่ว่ายังอธิบายยังไม่หมดเลย เออช่างเถอะอันนี้อ๋อเป็นการเหมือนกับบอกข้อมูลประวัติของสถานพยาบาลของคลินิกนี้ละมั้ง โอเคกลับมาบ้านแล้วแล้วก็เอาชุดไปเก็บไป <laughs> ไปเพิ่มคลังต่อ ไปเพิ่มคลังคอลเลกชัน คอลเลกชันหุ่นยนต์ มีหลายตัวแล้วเนี่ย นี่ครับแล้วก็เราก็ขยายสาขาด้วยนะครับขยายสาขาในการเก็บ เนี่ยครับเท่เลยตัวนี้ อยู่หน้าสุดหน้าแคปถ่ายรูปไปเนี่ย ว้าวกะกลุ่มแก๊งไอรอนแมน <laughs> โคตรเท่ โอเคสำหรับเกม Fallout Part นี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้ต่อ part หน้านะฮะ